ทุกแฟมิลี่มาแล้วค่ะ
ก็มารับเพื่อนนะคะ ก็ยังไม่เจอเลย ไม่รู้ว่า เพื่อนโดนล็อกตัวหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ประตูนี้ยังไม่ออกมาเลย ยังไงดียังไงดีเจอแล้วนะคะ โอ้ยเซ็กซี่มากเลยนะคะ เราเจอกันแล้วนะคะตาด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 ูเพื่อนฉันเซ็กซี่มาก ตอนแรกก็ว่าจะด่าอยู่ว่าแบบเฮ้ย แกจะออกมาได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สุดท้ายก็ออกมา
สุดท้าย finally I make it yes in Singapore oh yeah
แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยแบบว่าให้เพื่อนเล่าว่า เดินทางเข้าสิงคโปร์ทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะไปไหนไปไหน จะไปไหน
อ๋อ ตอนนี้นะคะเราจะไปดูเอ่อ King Lion
King Lion
Merlion Merlion
โอ้ ไปไหนกันคะ
So right now we are going to see uh, Merlion.
Merlion นะคะ โอเค
Follow me, come on.
อันนี้นะคะคือ Marina Bay Sands ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพักที่นี่นะคะพรุ่งนี้ ค่ะเราทำหน้าที่เป็นเอ่อคาเมราให้กับเพื่อนสาวของเรานะคะ ได้รูปสวยพอใจไหม
พอใจเป็นอย่างมากค่ะ
พอใจ
คุ้มค่าคุ้มค่า ต้องขอบคุณเพื่อนมาก ๆ เลย
แต่ว่ายังไม่มีอินเทอร์เน็ตไลฟ์เนาะ
ใช่ ก็รอให้เพื่อนแชร์อินเทอร์เน็ตอยู่เนี่ยแหละ เอาแล้วกินน้ำกินน้ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน Hi everyone. So right now we are in Singapore. Yeah. I want to show you around. So this is a Merlion.
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
And this is the hotel we're gonna stay. What is the name?
Marina Bay Sands
หิวข้าว
อันนี้คือ
ข้าวอันดับสอง
เพื่อนบอกหิวข้าวนะคะ แต่อันนี้คะสิ่งที่สั่งนะคะ อันนี้นางบอกว่าขอ strong strong ขอแบบเข้มๆ ของเราสาวหวานนะคะ อันนี้สาวผู้อ่อนโยนนะคะ
กินแบบ local local
เอ่อ
เดี๋ยวลองชิมซิ
เป็นยังไงคะชิมสิคะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชียร์กันก่อนดิ
อาเชีย อาเชียสค่ะ
ไอ้ไอ้ยังถ่ายอีกเหรอ ไม่ให้เราถ่ายบ้างเลยเหรอ
ทุกคนจะบอกว่าแรมมันดีมากเลยนะคะ อืม
ข่าวไม่คิดว่าเป็นแรม
อืม ส่วนเมนูนี้นะคะ คือมันเย็นใช่ไหมเขาบอก นี่นะคะ อืม
จริงแฮะ
ดีงาม
โอเคไหม
อืม
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ingredient
คาเวียร์ ไข่กุ้ง
อืม
scallop กุ้งแห้งบ้านดิฉันค่ะ
เออ ไม่ไม่เคยเห็นเลยนะ I never see like
ค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไป ปาร์ตี้นะคะ เจ ดับเบิลยู Marriott นะคะ เขาบอกว่าข้างบนเนี่ยสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
อยากรู้ต้องตามมานะคะ อยากรู้ต้องตามมานะคะ แล้วเดี๋ยวดูกัน
ทุกคนจะเห็นไหมคะว่าวิวที่ Marriott นะคะ สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม พาเพื่อนมาทานอาหารพื้นเมืองนะคะ
ไอ ไอยำเป็นเย็ด
อายำอา
แต่เนื่องจากว่าวันนี้ฝนตกนะคะเราก็เลยแบบ
อายำ
เป็นเย็ด
มากินอยู่ใน Food Republic นะคะแต่ซึ่งก็รสชาติไม่ได้แย่เนาะ
อายำเป็นเย็ด Ayam Penyet นะคะ ก็จะเป็นไก่นะคะ chicken with เอ่อ chili red chili
เผ็ดไหม
พริกหนุ่มอ่ะแต่ว่าเป็นน้ำพริกหนุ่มสีแดง
สีแดง
อืม เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนชิม
ชื่อว่าอะไรข้าวมันไก่เหรอ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ของสิงคโปร์นะคะ
โอเค เดี๋ยวจะลองนะคะ
จะดูนะคะนิ่มไหม
ได้ แต่น้ำจิ้มชอบที่ไทยมากกว่า
ที่ไทยแซ่บกว่าใช่ปะ
อืมแต่ไก่ได้ไก่นิ่มมาก
ไก่อร่อยกว่าใช่สิบะหมี่เกี๊ยวที่นี่สองร้อยห้าสิบบาท
ไก่ โอเค มีพอกมีพอก
มีโป้
นี่อะไรนี่อะไร
มี กินตับปะ
ตับแก่ไม่กินกินแต่ปักตับเด็กๆ
จ้า
ตับอ่อน
จ้า
หมูกระป๋องสิงคโปร์เหมือนหมูกระป๋องเกาหลีอ่ะมึงลองกิน
ๆ อันนี้อันนี้ที่เขาบอกว่าเป้ยปานวาดมาทีไรจะต้องกินอันนี้
ใช่ต้องมากินร้านนี้ Toast Box
อันนี้ไม่ใช่เป้ยปานวาดก็แดกได้
แดกแดง
เป้ย
อร่อยมาก
เพราะว่าเอาขนมปังมาให้กิน
ไม่ได้อวยนะเนี่ย
เพราะขนมปังบ้านเรา
เพราะมันเข้ากับกาแฟใช่ไหม
ใช่ไหม
มันเข้ากับกาแฟนะ
ไม่ใช่อะ
เข้ม
ร้อน อันนี้อร่อยนะร้านนี้อร่อยนะชื่อว่าร้านอะไร
Toast Box
โทสบ็อกที่เมืองไทยก็มี
Toast Box
นี่ไง นี่ไง
แต่ไม่อร่อยเหมือนกัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เพราะที่เมืองไทยคือหวาน ตอนนี้ก็เหนื่อยล้ามากเลยนะคะ เราอยู่ที่คราคีนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนอ๋อมาดูแสงสีนิดนึง
ปาคีบรรยากาศนะ
ริเวอร์เหมือนเกาหลีเลยอะตรงเนี้ย
ทูแฟมิลี่